สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มามาขนเสากลับไปบ้านมะนาวก่อน นะครับ ได้แล้วเสาหนึ่งครับ หนักมาก <laughs> เป็นเสาปูนนะครับ เดี๋ยวเอาไปไว้บ้านแม่ก่อน ตอนนี้แดดกำลังเปรี้ยงๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปไปขนเสาต่อ ได้แล้วต้นนึงครับ เดี๋ยวเชือกมัดเอา หนักมากครับเสาปูน หนักจริงๆครับ ปูน เสาปูนเสาปูน ขนมาทำครัว ทำครัวให้แม่ครับ หนักมากครับ มันที่แตกนี่ มันจะได้อยู่ครับ เอาต้นใกล้ก่อนมีเยอะอยู่ครับต้นเสานี้ น่าจะไม่ไหลนะ คาดว่า คาดว่าจะไม่ไหลหรอก <coughs> เอาไปทำให้แม่ เดี๋ยวไม่ไม่รู้วันไหนเราจะทำ เดี๋ยวเสาไปไว้ก่อน เดี๋ยวไปเครื่องเอาเครื่องตัดหญ้าก่อนครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หนักจริงๆ เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้าขึ้นรถก่อน เครื่องตัดหญ้าขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยว ลูกหมูไป ขนใบมีดด้วย เดี๋ยวกลับบ้านแม่กันครับเดี๋ยวทำความสะอาดบ้านคุณก่อน บ้านนี้ก็ค่อยๆทำไปนะ ไม่มัดก็คงไม่ไหลนะครับ คงไม่ไหลมั้ง คงไม่ไหลมั้ง เดี๋ยวต้องหาเชือกมามัดนะ มันก็ไม่ไหลเนาะ ก็หนักมากไม่ไหลหรอก เดี๋ยวไปกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ เครื่องตัดหญ้า ตัดรอบๆบ้านแม่ครับนี่คือเสา ยาวสองเมตรนะครับ เอาไปทำเสาครัว ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ทำครับเดี๋ยว ดูเวลาก่อน เดี๋ยวเสาไปไว้ก่อนมันหนักครับสังกะสีสังกะสีเดี๋ยวค่อยเอาไป เอาสังกะสีเก่านี่แหละครับที่ ที่มี ก็ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยมาเอา ขนไปทีละอย่าง สังกะสีที่ ซื้อบ้านเก่าหรือบ้านเก่าตอนนั้นครับ เปียกหมดครับหลังเปียกหมด ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ โอ้มืดเลยอยู่นี้ เดี๋ยวกลับไปบ้านเลยนะครับ น่าจะได้เปลี่ยนเสื้อก่อน ไม่ได้ครับเปียกเบิด เดี๋ยวเก็บบันไดก่อน บันไดนี่ก็ได้ได้เอาไปด้วย รอบหน้าก่อน เดี๋ยวไปตัดหญ้าที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ออยู่ในบ้านครับเดี๋ยวไปบ้านมะนาวก่อนนะครับเดี๋ยวแวะซื้อของก่อนแล้วค่อยกลับครับ ในนี้คลิปนี้ขอทำไว้เท่านี้ครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับไปแล้วบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ